ตาแซก่อน
เล่นเล่นยังไงฮะเอา
อ่ะ
โ
ยังไงวะ
น้อยออกหรือมากออก
อ แมน
โอ
มากออกหรือน้อยออก
อาโอก็อะไรใครโอ
น้อยออก
น้อยว้าย
เอา
ออกก่อน
ออก โอ้
มา จับก่อนเพื่อน หนูที่สองพ่อตีตะป้ง
อ่า
อ่ะ
แต่หนูที่สองพ่อที่หนึ่งพ่อเอาเลย
โอเค
เอาเสียบเข้าไปบ่
ที่หนึ่ง เสียบเสียบเข้าไปใช่ไหมเสียบ
แมนค่ะ
อ๋อ
อันนี้มันเด้งคือแผลมันปะคะ
ที่ช่อง โอ้เสียบเข้าไปให้มันเด้งใช่ไหมไม่เด้งใช่ไหม
อ๋อ ถ้ามันเด้งคือแพ้
ฮะ
ไม่เด้ง ไม่เด้งวนนะ
อ่า
ไม่เด้งนะ
ปึ๊บ
ไม่เด้ง
ปึ๊บ
ว้าย
รีบไปเลยครับ ในช่วงเวลาที่เรากำลังเล่นเกมนะฮะท่านสามารถ
ระหว่างนี้นะ อย่าเคิมนะรีบกดตะกร้าเลยค่ะ
กดออเดอร์ได้เลย
โอ้ยไม่เด้งนะ ไม่เด้ง
ไม่
เงื้อแบบนี้
ไม่เด้ง ไม่เด้ง
ระหว่างนี้กดตะกร้าเลยนะ
ไม่เด้ง
อย่าบอกนะ หมดหรือยังอะ
หันมาทางนี้ หันมา
โอเค
ไม่
โอเคสกัว
เออนะไม่เด้ง
ว้าย
เด้ง
ระหว่างนี้อย่าลืมกดตะกร้านะคุณลูกค้านะ
ไม่เด้ง ไม่เด้ง
อ้ายมันเหลือนิดเดียวเองไหม
เด้ง ไม่เด้ง เด้ง
อุ้ยเกือบเงื้อแบบนี้
พอ
มาโจก่อน
ไม่เด้ง
ลุ้นกันครับลุ้นกันครับ
เอาบ่ทันได้กดลงบ่สูมันคือบ่เด้ง
เอาไป
ไม่เด้ง
มันต้องเสียบสุดๆป่ะค่ะ
ใช่ครับ
ว้าย
อ่ะเออสมใจไหมล่ะ นั่นไง
แพ้แล้ว
เวนิสทำเด้งเลย โอ้โหทำไมเวนิสชอบเด้งขนาดนี้ล่ะฮะ
เอลดีค่ะ
ตอนนี้ 353 นะครับ
ครับ
อ่ะ ขอแค่ 500 ก็ได้ทุกคนมา
ครับผมมาขอแค่ห้าร้อยพ่อพ่อคุณแม่จ๋า
อ่ะมา อ่ะเอาอุ้งอิงอ่อนอ่อนพ่อพ่อแม่ลูกอ่ะเอาแค่
มาอ่อนอ่อนเลยอ่อน
พ่อแม่
500 จะได้เดิน
เลยเร็ว
FC ค่ะ
ทางเอา
อืม
หารอยดูค่ะมือแรงหล่าสิไปขายเสือ
อ่า
แมน
แล้ว
ใช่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 เป็นวันปกติ
แล้ว
ใช
คนเพิ่งเลิกงาน
่
จะขายเสื้อนะครับ ให้แฟนคลับนะครับ
แมน เปล่าๆเด้อค่ะ
ขอให้เสื้อขายดีๆ
รีบเลยนะจ๊ะรีบเลยนะฮะ อ่า เป้าหมายห้าร้อยก็ยังดี
อ่า
มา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 
นะคะ รีบเลยรีบเลยตะกร้าที่ 1 และตะกร้าที่2นะคะ ได้รับไปเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อบัตรหนังนะคะ ตั๋วหนังนะคะ รวมถึงตุ๊กตานะคะ
ค่ะ
ตัวนี้นะคะ เรียกว่าจะได้รับลายเซ็นของน้องอุ๋งอิงไปด้วยนะคะ มีแค่ 5 ตัวเท่านั้นนะ
ขาดอยู่ร้อยห้าสิบเลยนะครับ ขาดอยู่ร้อยสี่สิบแปดสี่สิบเจ็ดเองมามามา
คนไหน
รีบรีบ
กดไปแล้วสั่งไปแล้วสองชุดสามชุดเพิ่มอีก
ใช่
นะฮะสั่งเพิ่มอีกครับเอาไปฮอดหารอยตะกร้าก็ยังดี
นะ ครับมา
เออ
ห้าร้อยตะกร้านะครับ
จริง
คนไหนสั่งเพิ่มพิมพ์คอมเมนต์มาเลยจ้า
โอเค
ห้าร้อยตะอีกห้าร้อยตะกร้านะคะ
มาเด้อห้าร้อยตะกร้าเด้อ
ไม่ได้เยอะเลยนะแม่แม่ๆนะ อีกห้าร้อยตะกร้าไม่ได้เยอะเลยเพราะว่าแม่รีบกดเลยแล้วสีแดงอีกรอบเด้งบอนะคะ
อ่า ใช่ใช่
รับไปเลยเห็นไหมตุ๊กตานะคะที่ insert นะคะคำว่าอุ๋งอิ๋งเห็นไหมนะคะ ตรงเนี้ยจะได้ไปเลยมีแค่ห้าตัวเท่านั้นนะคะที่
อ่าอ่า
insert ตอนนี้เลย
ต้องเอามีดออกก่อน
เอาออกเถอะ
เล่น เล่นรออีกอันหนึ่งไหมครับ
นะคะ
เออยังเหลืออีกอันหนึ่ง
รับไปได้เลย เอาอีก
ยังเหลืออีกหนึ่ง
อุ้ยอันนี้เหรอ
มาแล้วมาแล้ว ถ้าให้เอามือใส่ครับ
มาโอนะออกมา
โอ้นอ
เฮ้ยเขาต้องหันไปทางนี้หรือว่าจังสิ
เอาข้าง
โอเค
ข้างข้าง
เอา
อ่ะหนึ่งสอง
เอามือเข้าไปในปากเลยหรือว่า
โอเนาะพอทีหนึ่งโอ
อ่า
โออหย่างพอ
ๆขอยอดรวมไปลายทางด้วย
สองมา
รีบเลยนะฮะสั่งไปลายทางก็ได้ครับ
ตีตาโป๊ะ
รีบเลยนะฮะ
หนูที่สามพี่พอที่สาม
ขอแค่ห้าร้อยออเดอร์ก็ได้ฮะ
มาพ่อ
ก็เรียกเขาปากเล่นบ่
โกดอันนี่
มันคนละปากโอ้ยพูดเลยเฮ้ยเข้มหมดเลยกูบาน
คันมันงับมือพอคือพอแผล
โอ้
โอ้
มีตั้งเยอะอะ
โอ้ โอน้อยออก
มีปากตั้งเยอะเนี่ย
เออเห็นไหมล่ะ
กดเทแรกเลยนะ โดนเลยนะ
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
อะไรจะซวยขนาดนั้น
อ่ะดังนั้น
เออ
อะไรจะแม่นขนาดนั้น
แล้ว กดตะกร้าเลยค่ะ ตะกร้าที่หนึ่งและตะกร้าที่สองนะคะรีบกดเลย
เอาไหม
เออ
เอาไหม
กล้าอยุติ
คำมัน
เอ
เออ
ออ่ะต่อไปจ้า
อ่าวนนะครับอ่าวนอ่า
อุ้ย
เอา
เอาเออ
น่า คนเทแรกกันสี่ร้อยแล้วครับ
กดเลยค่ะ
ขอแค่หนึ่งร้อยครับ
สี่ร้อยครับ เหลือหนึ่งร้อยครับ
เอาพ่อ
ขอแค่หนึ่งร้อยขอแค่หนึ่งร้อยออเดอร์ครับ
เร็วเร็วเร็วอีกแค่หนึ่งร้อยเท่านั้นนะพ่อพ่อแม่นะอีกแค่หนึ่งร้อยเท่านั้น
อ่าขอเก้าสิบเก้าก็ได้อ่าเก้าสิบเก้านะครับ
เขาถามว่าจะมากาฬสินธุ์บ่จ้า
กาฬสินธุ์มาค่ะไปอยู่ค่ะน่าจะมีอยู่
กาลสินธุ์ บ้านเก่าหนีความเศร้าทรมานอ่าเอาไปฮะไปกาฬสินธุ์ไปฮะ
นี่แบบเท่ๆอ่า
รีบเลยครับ ขอแค่หนึ่งร้อยออเดอร์เท่านั้นครับ ขอแค่หนึ่งร้อยออเดอร์เท่านั้น
ยะ ยโสก็ไปนะยโสน่ะ
ค่ะ
คาถาองค์หญิงต้องเข้าแล้ว FC ว่า
ยโสไปด้วย
โอ
โอ้มีอย่างอีก
โอมจงรักจงหลงจงเสน่หา
อ๋อ
จะเป่าคาถาลงนะ
กดเลยจ้ากดทีครับกดทีครับ
กดเลยค่ะกดเลยค่ะ
แมนแมนแมน
แม่อย่าช้านะ คือวันนี้จะบอกว่าถั่วลายเสือคืออ
อีกร้อยออเดอร์เท่านั้นจ้า
อ๋อ 99 ออเดอร์ครับ
ร่อยจริง
99 นะครับ 99 ออเดอร์นะครับผม
ๆ นะคะ รีบเลยนะแม่นะคืออยากให้ลองจริง ๆนะคะ ถั่วลายเสือคืออร่อยจริงๆว้าย
อ่ามานะครับ ตอนนี้เรากำลังที่จะออนไลน์เป็นถั่วลายเสือหมดแล้วนะ
แสบบ่แสบระเบิดแล้วอ่ะ
เหมือน
อ่าท่านใดที่เลขเข้ามาทางนี้ครับ
เบิดแล้ว
คุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายนะครับผมคุณน้องคุณนุ่งคุณลูกคุณหลาน
ก็คืออยู่หน้าโต๊ะเบิดแล้ว
กดเข้ามาเลยนะ ตอนนี้อ่าเรามาขายแข่งกันไหมล่ะมาไลฟ์แข่งกันไหมไหม
ค่ะ ได
นะใคร้ กินสมาธิดีกว่ากันนะไหมอ่าเลขเข้ามาทางนี้เลยนะครับอ่ะคุณโจคุณขายตัวเนี้ยอ่ะอะไรนะถั่วลายเสือผมพี่ขายโกแก่อะไรเนี่ยสาหร่ายโกโอ้โอ้พี่ขายเท่าแก่น้อยไม่ได้เท่าแเท่า
เออเล่งเข้ามาเล่งเข้ามาเด้อค่ะขาย เออโอ หัวแก เท่าแกเนาะ
เท่าแก่น้อย
แก่น้อยครับผมประธานโทษขอกราบแทบเง่านมท่านเจ้าของนะครับอ่าเป็นเท่าแก่น้อยครับ ผมสาหร่ายเท่า
ค่ะ
กินแล้วเป็นยังไง
แก่น้อย
อ่า 420 แล้ว
พ่อ
420 แล้วนะครับ
เย
มา
้
พ่อ
มามา
มีแค่ 80 ท่านเท่านั้นเอง
กินแล้วเป็นยังไงคะรีวิวให้เพิ่นเบิ่งแหน่
อะไรนะ
กินแล้วมันเป็นยังไง
กินแล้วเหรอครับ
แซ่บ
เอากินแล้วจะเสียงดีร้องเพลงเพราะจะอายุยืนชุ่มชื่นจิตผุดผ่องโสริสำเร็จผล เคหาโออาบันดาลโดนภาระพ้นก้าวหน้าสถาพร สาธุนะครับ
เรียกเรียกเรียกลูกมือคนมากิน
เขาบอกว่าช่วยกันดันดันกัดอ่า
อะ อะไรนะ
ตะกร้าให้ลูกสาวแตก
อ่าเรียกเรียก
อ่าผมมีคนโฆษณาดีมากเลยนะครับมามาเชิญ
อ่า
ค่ะ
แล้วนะครับ ครับผมคุณต้นตะเคียนทองครับ มาแล้วนะครับผมมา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 เลยครับ
มาเลยดิ
คุณต้นตะเคียนทอง
เออเหลืออีกแค่สิบแปดสิบออเดอร์
อ่าสิบแปดสิบแปดออเดอร์ครับ
แปดสิบออเดอร์
แปดสิบออเดอร์เดี๋ยวดูนะให้เข้ามาก่อนนะ
อ่าอ่าอ่าบอกพ่อพ่อแม่แม่
คือปไปใส่ใส่เต้าเนี่ย
อ่าครับมามามาหลับมาโอเคโอเคมาเออ
เออ อ่า
เออ
พูดกับ FC ให้ FC
อ่า อ่าอ่าพูดถูกไหมถ้าไม่พูดถูกพูดตามนะ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
ไม่ไม่ไม่เอาอันนี้เอาแอคโคน่ะเอาคำสุดท้ายก็พอ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
น้อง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 
ขอบคุณเท่าแก่น้อย
น้อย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 
ที่มีสินค้าดี
ดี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 
เท่าแก่น้อย
น้อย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 
ของก็ไม่แพง
แพงแพงแพง
ไว้ไม่แพง
ว้า
เอาไม่แพงดิของไม่แพง
แพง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 
อร่อยดี
อร่อยไหม
ดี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 
อันนี้อ่านออกไหมครับ
ออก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 
ไม่ไม่ใช่ให้ถาม
ถาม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 
อ่านออกไม่ใช่เอ็กโคแล้ว ให้อ่านเนี่ย เอาอีก เอาอีกเอ็กโคอีก
ว้าวนัด
โอเคเรื่อยๆเอ่อจิ้มเลยนะครับจิ้มเลย
รีบเลยฮะรีบจิ้มตะกร้าเลยฮะ อ่าเดี๋ยวอีกสิบนาทีเราจะลงไลฟ์แล้วนะฮะอีก
ถูกไว้ถูกไว้
ว้าวนัดนะคะจำไว้นะคะ
สิบนาทีจะลงไลฟ์
ว้าวนัดว้าวนัด
เดี๋ยวเดี๋ยว
ว้าวนัดค่ะถั่วลาย
เดี๋ยวอุ้งอิง
อย่าเฝ้า
เสือ
ติดใจอะไร
อย่าว่าหนูจะถามว่า
ติดใจอะไรไหมอุ้งอิง
พอเป็นคนมาจากทางไหนเนาะ
คือหามาเก่งแต่เจ๊
กว่าจะ อุ้งอิงกว่าพ่อโจจะหามาได้นะ ไปหว่านแหกับพ่อยาว
อืม
ขับรถไปเล่นงานนี่เจอบ่อน้ำข้างทางแล้ว
ติดในแหวะคะ
สั่งแล้วจ้า
เออ
สั่งเพิ่มแล้ว
สี่ร้อยห้าสิบออเดอร์แล
ลากแห อ่ะ
450 แล
้ว
ห้าสิบครับผม้อีกห้าสิบครับ
ว
มามามา
ป้าเราขอมาเธอเดียว
รีบเลยรีบเลยรีบเลย เอาง่ายๆเลยคนละหนึ่งคนละสองออเดอร์ครบละ จริง ๆนะคะ
แมนค่ะ
คนละหนึ่งคนละสองออเดอร์พอครบเลย
สวัสสวัสดีครับน้องวีนัท
นัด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 
ผมชอบน้องวีนัทมาก
มาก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 
ขอเบอร์โทรหน่อย
หน่อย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 
ผมจะโทรมาสั่งซื้อ
สะเตอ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 
ถั่วลายเสือกลัว
ขั้ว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 
อ่ะเอาล่ะนั่งอยู่เฉยๆดีกว่า
เฉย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 
ว้ายพอแล้ว
รีบเลยฮะ รีบเลยฮะเหลืออีกห้าสิบออเดอร์เท่านั้น
ครับผมห้าสิบออเด
เลยค่
จิ้มเลย
อร์ครับ
ะ
จิ้มได้ค่
เหลืออยู่ห้าสิบออเด
จิ้
ะ
อร์
มเลยนะคะ คือมีสองตะกร้านะแม่นะ จิ้มละอย่างละหนึ่งไปเลยเป็นสองออเดอร์นะคะแล้วก็.
อ่า